สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับ ตอนนี้สินค้าถึงมือเพื่อนๆแล้วใช่ไหมครับ ลองเปิดกล่องดูครับว่าสินค้าครบไหม ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกเล่าวิธีการรับประทานสมุนไพรที่เพื่อนๆได้ไป ให้เหมาะสมกับอาการโรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ และนี่คือข้อมูลสมุนไพรที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาโรคที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่อย่างเต็ม steam หรือเต็มรูปแบบเลยนะฮะ ซึ่งผมขอนิดนึงนะเพื่อนๆควรที่จะรับประทานอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยเนี่ย1เดือนเพื่อพิสูจน์ครับว่าวิธีการนี้เนี่ยได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ พิสูจน์ทราบเลยติดต่อกันอย่างน้อย 1 เดือน เอาละตัวแรกตัวชูโรงเลยนะครับ นั่นคือสมุนไพรยงหมิง ยงหมิงเนี่ยเป็นโหย่งเหิงอัดเม็ดนั่นแหละ คุณสมบัติสรรพคุณก็จะเหมือนกับโหย่งเหิงเลย การกินโหย่งหมิง 1 เม็ดเทียบเท่ากับการกินโหย่งเหิง 1 แก้ว แถมยังมีสมุนไพรอีก 6 ชนิดที่เข้ามาร่วมอยู่ในแคปซูลนี้นะครับ วิธีการรับประทานโหย่งหมิงเนี่ยในช่วง 5-7 วันแรกให้ทานวันละ 2 เม็ดแต่ไม่ใช่ 2 เม็ดพร้อมกันนะ ให้ทานเช้า 1 เม็ดก่อนนอน 1 เม็ด วิธีการรับประทานนะครับ พอเพื่อนๆแกะออกมาแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นแคปซูลแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็แกะแคปซูลออกมานะครับ แล้วก็ถอดแคปซูลออก ถอดแคปซูลออกเลยครับ เราจะไม่กินแบบกลืนแคปซูลเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการดูดซึม ถ้าเกิดใครอยากจะรับประทานให้เห็นผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ให้ถอดปอกแล้วกรอกใส่ปากครับ กรอกใส่ปากแบบนี้แล้วอม เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยขมหรือเปล่า ไม่ขมนะฮะ รสชาติเหมือนยาอมมะแว้ง อมไว้สักประมาณนาทีถึง2นาที หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกินน้ำอุ่นตามเพื่อล้างปากก็ได้นะครับสำหรับใครที่ทำแบบนี้แล้วแคปซูลนี้อย่าทิ้งนะครับ ให้กลืนลงไปด้วย ตอนช่วงเราล้างปากครับ ให้กลืนลงไปด้วย เพราะแคปซูลนี้เนี่ยมันคือเจลาตินที่ทำมาจากปลา มันจะเพิ่มคอลลาเจนให้กับร่างกาย และตัวสีเขียวๆเนี่ยมันคือคลอโรฟิลล์ทิ้งไปก็จะเสียดาย ให้กินแบบนี้นะครับเช้ากับก่อนนอนในช่วงท้องว่างคือดีที่สุด พอพ้น 7 วันไปแล้ว ใครที่มีอาการป่วยหนักอาจจะเพิ่มเป็น 3 ก็คือเช้าเที่ยงแล้วก็ก่อนนอน แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นของแสลง ถ้าเกิดใครกินยาหมออยู่แล้ว ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ขอเพียงให้มันห่างจากยาหมอเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงก็พอ อันนี้คือภาพของแสลงนะครับ ที่อย่าเพิ่งกินตามภายใน 30 นาทีนับตั้งแต่กินยาเข้าไป ถ้าเกิดว่าพ้น 30 นาทีแล้วเราก็สามารถกินได้ตามปกติครับ ในช่วง 5-7 วันแรกเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีอาการกระทุ้งพิษนิดหนึ่งนะ อันนี้ไม่ใช่อาการแพ้ยาแต่มันเกิดจากที่ร่างกายเนี่ยเริ่มมีพลังในการต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกายของเรานะครับกำลังจะขับออกมาทั้งขับของเสียขับสารพิษขาดสารตกค้างออกมาครับ เราอาจจะพบอาการตึงๆหัวนิดนึง เพราะว่าระบบไหลเวียนของเลือดกำลังไหลเวียนได้ดีเลย ถ้าเกิดใครมีสารพิษอยู่ในร่างกายมากๆ ยกตัวอย่างเช่นกินยาหมอมาแบบเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยเราอาจจะมีผดผื่นได้ อาจจะมีการปัสสาวะหรืออุจจาระที่มีกลิ่นเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม สีอุจจาระอาจจะแปลกตาจากที่เราเห็นไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เป็นการขับล้างสารพิษของร่างกายตามธรรมชาติ เมื่อพ้นภาวะกระทุ้งพิษเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตัวเบามากขึ้น มันคือการขับล้างสารพิษก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะการฟื้นฟูตัวเองตามธรรมชาตินั่นเอง ตัวต่อมานะฮะ น้ำมันงาสกัดเย็นนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะรับประทานก่อนอาหารได้ กินควบคู่กับโหย่งเหิงหรือหยงหมิงได้เลยนะฮะ ทานวันละ 4 เม็ดครับ เช้า 2 เม็ด ก่อนนอน 2 เม็ด ตัวต่อมานะครับ กาแฟพริก กาแฟพริกเนี่ยถึงแม้จะเป็นกาแฟแต่ก็มีคาเฟอีนที่ต่ำมากๆเลยนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆรับประทานวันละ 2 ซอง เช้าสัก 1 ซอง เที่ยงสัก 1 ซอง หรือตอนเย็นสัก 1 ซองก็ได้ ก็คือแล้วแต่แบ่งนะฮะ อาจจะเช้ากับเที่ยง หรือเช้ากับเย็นก็ได้ ยิ่งถ้าเกิดว่ารับประทานแล้วไปออกกำลังกายทำให้ออกเหงื่อนะ มันจะกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ทำงานได้ดีมากขึ้น เราจะออกเหงื่อได้มากขึ้นกว่าเดิม เจ้าตัวกาแฟพริกนะฮะ ถ้าเกิดจะกินให้ได้ผล กินแล้วต้องออกกำลังกายเลย ยกตัวอย่างเช่นผมออกกำลังกายตอนเย็นอย่างเงี้ย กินก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สัก 15 นาทีออกไปวิ่งได้เลยครับ มันจะช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญของเราให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม ตัวต่อมานะครับ กาแฟมีเลิฟ เจ้าตัวกาแฟมีเลิฟเนี่ย คุณสมบัติเขาก็จะคล้ายๆกับกาแฟพริกนะฮะ ให้ทานวันละ 2 ซอง อาจจะทานช่วงเช้ากับกลางวันก็ได้ หรือเช้ากับตอนเย็นก็ได้ ซึ่งการกินกาแฟมีเลิฟเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้สึกอยากถ่ายท้องได้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ท้องเสียนะ แต่จะทำให้เราขับถ่ายได้ดีมากขึ้น ไม่เหมือนกับกาแฟพริก กาแฟพริกเนี่ยจะช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญในร่างกาย ตัวต่อมาครับไฟโตกรีน เจ้าตัวไฟโตกรีนเนี่ยเป็นการชงดื่มนะฮะ เพิ่มไฟเบอร์ อันนี้เนี่ยไม่ต้องกินทุกวันนะครับ ให้กิน 1 วันแล้วก็เว้นไป 2 วัน ใน 1 กล่องเนี่ยจะมีอยู่ 10 ซอง ทานได้ประมาณ 1 เดือน แล้วให้กินก่อนนอนนะฮะ เพื่อวันพรุ่งนี้เราจะได้ขับถ่ายได้โล่งมากขึ้น ตัวต่อมาครับ ตีผลาพลัด เจ้าตัวตีผลาพัดนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครแค่ท้องผูกเฉยๆ ให้กิน 1 เม็ดก่อนนอน กินแล้วนอนเลยนะ ไม่งั้นแล้วเราจะปวดท้อง แล้วต้องขับถ่ายก่อนนอนอย่างเงี้ยมันไม่สนุก กินแล้วนอนเลย แต่ถ้าเกิดใครรู้ตัวว่าตัวเองธาตุหนักให้กิน 2 เม็ด ซึ่งตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยกินหรือไม่เคยดีท็อกมาก่อนนะ กินครั้งแรกเราจะถ่ายท้องแบบโอ้เหมือนท้องเสียเลย แล้วกลิ่นก็จะฉุนมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นการดีท็อกครับ เอาของเสียออกจากร่างกายก่อน เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ยาถ่าย มันเป็นสมุนไพรดีท็อกให้เพื่อนๆรับประทาน 1 ครั้ง แล้วเว้นไปอีก 2 วันค่อยทานอีก 1 ครั้ง 1 กล่องเนี่ยจะมีอยู่ 30 เม็ดด้วยกัน ก็จะทานได้ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนเลยนะฮะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่ากินแล้วอาจจะมีอาการท้องเสีย แต่ท้องเสียตรงนี้เนี่ยท้องเสียเสร็จปุ๊บ ท้องเราจะโล่งทันทีครับมันจะไม่มี after effect มันจะไม่มีการกระอักกระอ่วนผะอืดผะอมกินข้าวไม่ลงอันนั้นคืออาการท้องเสียแต่ตัวเนี้ยเราจะได้อาการท้องโล่งแทนและนี่แหละครับคือวิธีการรับประทานแบบเบื้องต้นถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็ทักมาคุยกับผมได้เลยยินดีตอบทุกคำถามเลยนะฮะใครที่อยากจะได้คำปรึกษาพร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะ support เพื่อนๆฮะสำหรับใครที่รับประทานแล้วประทับใจรู้สึกอยากจะเฮ้ยทำกิจการนี้ได้ไหมอยากจะขายสินค้าตัวนี้ได้ไหมผมก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่เสมอนะครับตัวผมเองก็จะเป็นที่ปรึกษาถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกของตัวเองอยู่แล้วเพื่อนๆเริ่มลงมือทำได้เลยนะฮะส่วนเรื่องของรายละเอียดของธุรกิจนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากได้ทักมาบอกผมว่าอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำธุรกิจผมได้ทำข้อมูลนี้ให้กับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะครับทานต่อเนื่องอย่างน้อยสักเดือนหนึ่งเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเองและพิสูจน์ถึงผลลัพธ์ที่เราจะได้จากการทานสมุนไพรและอาหารเสริมของจอห์นคอยนะครับผมยินดีด้วยนะครับที่เพื่อนๆตัดสินใจใช้สมุนไพรของจอห์นคอยเรื่องราวต่อจากนี้ก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเพื่อนๆนี่แหละถ้าใจเราสู้โรคภัยไข้เจ็บที่เพื่อนๆเป็นมันก็มีความหวังที่จะดีขึ้นมันอยู่ที่ใจฮะผมเป็นกำลังใจให้นะครับ ลุยฮะ